ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับผมผมอยากจะบอกว่า ไออ่านการ์ตูนอันเนี้ยผมแปลสดเลยนะไม่ได้พากย์ทับเลยนะครับผมเพราะผมอยากให้เห็น reaction ว่า ผมตื่นเต้นแค่ไหนตอนอ่านนะครับมันจะได้มันแบบเป็นธรรมชาตินะ จะได้ไม่ต้องมาพากย์ทับนะครับเพราะมันจะไม่เหมือนกันนะกับการอ่านแบบจริงๆกับพากย์ทับไปด้วยนะครับผมก็ อาจจะไม่ลื่นเหมือนเท่าที่ควรนะครับผมแต่ก็ ขอให้สนุกนะฮะไปดูกันได้เลยนะครับ เอาละฮะเรามาต่อกันกับการ์ตูน The Legacy Antigen นะครับผมเป็น comic ของซีซั่นเก้า Legacy นะฮะ ก็คือจากตอนที่แล้วนะครับเรามาอยู่ที่ตอนนี้ที่โลบ้าเราตกลงมาในหลุมลึกลับนะครับผม เราไปต่อกันเลย นะฮะตอนต่อไปนะครับปีกแล้วก็คำอวยพรคำขอพรนะฮะ ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ด ชั่วโมงนะครับ Syndicate ด็อกเตอร์ Jacob Young แล้วก็ของ Hammond นะครับผม Hammond Robotics นะครับก็คือ ไอ เอ็ม ซี ใน ในเรื่องคลิปในเรื่อง Apex Legends นะฮะ ใครยังไม่รู้จักรวาลทั้งหมดก็ไปติดตามกันได้นะครับ Cheryl Amasi ได้ติดต่อมาอยากให้เราทำงานสกปรกอีกแล้ว ชั่วโมงที่พัน หนึ่งพันหกนะครับผมได้ทีมมาแล้วทีมที่ดีที่สุด แล้วก็ซิลวาด้วย หวังว่าเขาจะมีประโยชน์อีกครั้ง ซิลวาก็คือออกเทเวียซิลวานะครับคือออกเทนนั่นเองชื่อจริงเขานะฮะ ชั่วโมงที่ หนึ่งพันสามสิบสอง นะครับ ได้มาคุยงานกับหัวหน้า คนงานนะฮะ Foreman โลบ้าไม่ได้ใส่ไอ้ jump kit ของเธอและฉันก็ได้ เตือนเธออีกครั้ง ชั่วโมงที่ หนึ่งพันสามสิบห้า ฉันได้ดูใครบางคนที่ฉันแคร์นะครับฉันเป็นห่วงได้ตกลงไปถึงแก่ความตายและสิ่งที่ฉันได้คิดก็คือพระเจ้าได้โปรดนี่เป็นบังกะลอพูดหรือเปล่านะเพราะว่าบังกะลอเป็นคนเตือนโลบ้านะเมื่อกี้ นี่ไง ไม่โลบ้านี่ครับบังกะลอเขาเนี่ยน้ำตา ไหลนะฮะเขาน่าจะชอบโลบ้านะครับ โอ้วาลคิรีเราบินไปหยิบมา ถ้าฉันรู้ว่ามีผู้หญิงสวยๆตกลงมาจากฟ้าฉันน่าจะเข้ามาอยู่ในเกมนี้ตั้งนานแล้ว Oh no เขาชอบคนเดียวกันเหรอ โลบาเขาบอกว่าฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแต่เธอต้องปล่อยฉันไปได้แล้ววาลคิรีงั้นเหรอแรมพาร์ดเขาบอกนะฮะ วาลคิรีก็บอกว่าแรมนะครับคุณรู้จักกันเอาพวกเธอสองคนรู้จักกันด้วยเหรอ อ่า ฉันรู้จักเธอสิฉันเป็นคนสร้างปีกให้เธอเองก็คือสร้างไอเจ็ตนะฮะเครื่องบินของวาลคิรีนะครับแรมพาร์ดสร้างเอง เราต้องเอาทุกคนออกไปจากไอ้พวกเถาวัลย์พวกนี้ได้แล้ววาลคิรีเขาบอกไว้นะครับผม บังกะลอเขาบอกว่าเดี๋ยวก่อน แรมพาร์ดบอกว่า ไม่บังกะลอ ฉันเชื่อใจ ผู้หญิงคนนี้ บังกะบังกะลอ แรมพาร์ดบอกว่าถ้าอยาก ถ้าอยากหนีออกไปจากที่นี่ก็ไปเลยสิ นี่ฮะอ๋อเขาบินมาแล้วนะครับผม นี่ไงวอลคิรีเขาเป็นคนบินส่งทุกคนนะไลฟ์ไลน์บอกว่าขอบคุณที่มาส่งนะวอลคิรีเห็น Octane บ้างไหม จิบราลตาจิบบี้เห็น Octane ไหม ไม่เลยน้องสาวเขาอาจจะวิ่งหนีไปแล้วก็ได้ ไอ Octane มันเป็นอะไรกันเนี่ยทำตัวแปลกๆตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วไลฟ์ไลน์ก็บอกนะครับผม ฉันชื่อไคริอิมาฮาระเรียกว่าวาคิรีก็ได้แต่ว่าพวกนายจะต้องอยู่ห่างจากเถาวัลย์อันนี้นะพวกนายอาจจะตายก็ได้นะเริ่มจากการที่เลือดไหลออกจากตาเจ็ดสิบสองชั่วโมงหลังจากนี้พวกนายก็จะตายทันที บังกะลอเขาบอกว่ายารักษามีอะไรบ้างวาคิรีบอกว่านั่นก็เป็นคงเป็นข่าวร้ายหน่อยนะผู้หมวด กลอบอกว่า ฉันไม่ได้มาถามหาข่าวร้าย อุ้ย โดนแล้วฮะบังกะลอ ฉันถามว่าจะรักษาได้ยังไง เพราะว่า ถ้าเธอพูดถูกฉันเหลือเวลาแค่สามวันเท่านั้นที่จะหายารักษา เพราะฉะนั้นก็พูดเร็วๆซะ คืออีกสามวันบังกะลอจะตายนะฮะ ตอนต่อไปนะครับ เธอได้ ทำให้ฉันตาบอดด้วยวิทยาศาสตร์ เราต่อกันเลยนะครับผมเราจะไม่ตัดนะจะได้ยาวๆกันไปเลยนะฮะ จัดไป พวกคุณก็รู้นี่ว่าทำไมถึงมาที่นี่ Horizon พูดนะครับผม The Legacy Antigen มีคนตั้งสองร้อยสามคนแล้วได้ยอมรับว่า มีเลือดไหลออกจากตาแล้วก็ ตัวเลขพวกนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกนาทีเลย ถ้าไคริพูดถูกเราจะมีเวลาเหลือแค่สามวันเท่านั้นที่จะหายารักษาไคริก็คือวาลคิรีนะครับถ้าใครลืมนะ แกรนเมีย ใครฮะพ่อเขาหรือเปล่าเขาบอกแกรนเมียน่าจะ ภูมิใจมากๆเพราะว่าคนที่เก่งทางด้านวิทยาศาสตร์ที่สุดมาช่วยกันเพื่อที่จะช่วยชีวิตผู้คนเรสก็บอกว่าไม่ค่อยรู้สึกว่า จะสนิทกับ ความเป็นนักวิทยาศาสตร์ในตัวสักเท่าไหร่เลยช่วงนี้มิราจก็บอกอย่างน้อยพวกนายก็ยังเป็นเคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ฉันไม่รู้ว่าฉันมาที่นี่ทำไมนะฉันเป็นแค่วิศวกรเท่านั้นเอง อ้าวมิราจ ไม่ใช่เหรอ Caustic เขาไม่พูดนะฮะ วัตสันก็บอกว่าเฮ้ยวิศวะวิศวกรก็มีประโยชน์เหมือนกันนี่หรือว่าอยากจะทากาวที่หน้าของคนแล้วแปะไว้กับพื้นล่ะ มิราจมิราจเขาบอกว่า ถ้าอยากได้เครื่องถอนหญ้าอันใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดให้ก็คือเอา เอากาวแปะหน้าคนนะฮะแล้วฝังที่พื้น แล้วเขาก็บอกว่า Crypto แต่ Crypto บอกว่าฉันมีประโยชน์ซึ่งเขาก็โกหกอยู่แล้ว Crypto กับมิราจนี่เป็นคู่กัดกันนะฮะแบบ ต้องดู trailer season สามนะครับผมสนุกดีผมชอบอันนั้น บาคอรีก็บอกว่าฉันก็เจอไอ้ถาวรนี้เหมือนกันตอนที่ฉันค้นพบไททันของพ่อฉัน เรสเขาบอกพอได้แล้ววาคอรีสรุปเราเจอกับอะไรกันแน่ วาคอรีเขาบอกว่าไม่ว่าฉันจะพยายามทำยังไงก็ตาม มันไม่ยอม ออกไปเลยฉันได้เจองานวิจัยกระดาษของผลงานวิจัยอยู่ในซากปรักหักพังด้วย ฉันพยายามที่จะตามล่านักวิทยาศาสตร์พวกนั้น พวกนั้นมันตัดต่อพันธุกรรมของไอ้เถาวัลย์พวกนี้ทำให้มันเป็นอาวุธ แล้วก็เรียกว่า Project Legacy จะหวังอะไรล่ะจากดาวไทฟูน ดาวไทฟูนก็คือดาวใน Titanfall นะครับที่ ไอ เอ็ม ซี หรือว่า Hammond Robotics นะครับผลิตพวกอาวุธทั้งหลายนะ ใครไม่รู้ก็ผมแนะนำให้ไปดูนะครับผมจะได้อ่านการ์ตูนสนุกมากขึ้นนะฮะ ดูคลิปผมนั่นแหละครับผมที่ผมเพิ่งสรุปเลยนะ หรืออยากเล่นเองก็ได้นะครับไอสิ่งนี้มาจากไทฟูนงั้นเหรอ แต่ว่าไอยานลำนี้มันไม่ใช่ยานของ ไอ เอ็ม ซี นี่หรือว่าของ Ares ด้วยเมื่อกี้ Wraith พูดนะอันนี้ Horizon เขาบอกว่า ใช่แล้วพวกนั้นไม่ใช่ ไอ เอ็ม ซี หรือว่า Ares แต่ว่า หมายเลขเครื่องอ่ะมันถูกขูดออกแล้วก็ ไอประวัติการบินนี่ก็ถูกล้างออกไปหมดเลยใครที่มัน ส่งไอ เครื่องยานลำนี้มาที่มีไวรัสแบบนี้นี่ ถ้าทางจะไม่อยากให้ถูกค้นพบซะแล้วล่ะ โลบ้าบอกว่าตอนนี้ทุกคนกำลังมาดีเบตเกี่ยวกับ ประวัติของไอ้พืชตัวเนี้ย ฉันอยากรู้ว่าจะทำให้บังกะลออานิตา มีชีวิตต่อได้ยังไง ฉันจะจัดการกับไอ้คนที่มันส่งมาภายหลัง บังกะลอบอกว่าระวังหน่อยนะ เวลาจะพูดอะไรออกมาหนึ่งในพวกเราอาจจะเป็น หนอนบ่อนไส้ก็ได้ วัตสันก็บอกด็อกเตอร์ Caustic เราคุยกันแล้วนะไอ้เรื่องเนี้ย Caustic เขาบอกว่า จัดเต็มมาเลยสิ คุณปาเกต ทำไมจะช็อตผมอีกงั้นเหรอ ผมได้ดูคนสองร้อยสามคนตายทำไมผมต้องหา ยารักษาด้วยล่ะคือ Caustic เขาชอบดูคนตายนะครับผมโลบาเขาบอกว่าพูดว่าอะไรนะ เพราะว่ามีคนไข้รายใหม่เพิ่งที่จะเข้ามา ชื่อของเธอชื่อว่าคาเทแคทเธอรีนาทีคาเช็คนะครับแล้วก็ มีชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อมิสติกคุณคุณชื่อนี้ไหมด็อกเตอร์ ตอนต่อไปนะฮะ Getting the band back together นะครับรวมวงให้กลับเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง Caustic เขาบอกว่าคิดว่าตัวเองเป็นใคร ทำไมเธอถึง ติดเชื้อและทำไมเธอถึงมาอยู่ที่โอลิมปัสด้วย Crypto เขาบอกว่าเธอก็เลี้ยงเลี้ยงฉันมาเหมือนกันนะ ฉันจะรู้ได้ไงว่ามิสติกกับฉัน Caustic เขาบอกว่าอย่าพูดชื่อนั้นออกมาอีก วัตสันบอกหยุดได้แล้วทั้งคู่ เอ่อเขาเป็นแม่มิสติกเป็นแม่ของ Crypto นะหรือเป็นแม่ Caustic ด้วยใช่หรือเปล่านะครับ นายบอกวัตสันกันเหรอใช่แล้วพวกเราไม่มีความลับต่อกัน เป็นแฟนกันเลยสองคนนี้ ผมสงสัยนะไปตามอ่านการ์ตูน part ที่แล้วและไอ ซีซั่นที่แล้วนะผมไม่ได้อ่านนะ คนพวกนั้นถามคำถามตลอดเลยแต่ว่าฉันไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอะไรที่ไม่ควรจะเปิดเผย วัตสันก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลาไว้ให้เอง แต่ว่าเลิกทะเลาะกันได้แล้วพวกนายทั้งคู่ Crypto บอกตั้งแต่งานศพของนายพ่อของนายก็ตายด้วยตายเพราะว่าอกหักเพราะว่าลูกตายนะครับแล้วก็แม่ของนายก็จะทำแบบเดียวกัน แต่นายรู้ไหมว่าแม่ของนายมีชีวิตต่อได้ยังไง Caustic ก็บอกว่า หาเด็กกำพร้ามาเลี้ยงเหรอ Crypto บอกว่าเธอรู้ว่าถ้าเธอยอมแพ้ตอนนี้ ลูกที่มีค่าของเธอจะ ไม่มีทางให้อภัยเธอได้อีกแม้ว่าเธอจะตายไปแล้วเห็นไหมล่ะว่าเธอเห็นค่าของนายแค่ไหนเธอเห็นว่านายอยู่นายมันมีค่าสูงส่งมากแค่ไหนและเธอก็รักนายมากแค่ไหนแล้ว Caustic นี่ไม่สนใจแม่นะฮะ และนายก็กำลังจะปล่อยให้แม่ของนายตายงั้นเหรอ Caustic ก็คือเขาไม่ยอมหายารักษาคนนะทั้งที่เขาเก่งในวิทยาศาสตร์นะครับ Caustic เขาบอกว่าเขาอยากดูคนตายนะฮะแต่ว่านี้เป็นแม่ของเขาเองนะครับดูว่าเขาจะปล่อยไหมนะเขาจะช่วยแม่ไหมด็อกเตอร์ Caustic เหรอช่างเขาเถอะตอนนี้เราต้องหาวิธีการที่จะเอาสิ่งนี้ออกไปให้ได้ฮอไรซอนเขาบอกว่างั้นพวกเขาก็ต้องการ roadmap ต้องการแผนที่ว่า ไอ้ว่ามีต้นไม้แบบไหนบ้างที่มีเชื้อของต้นไม้ต้นนี้แล้วพวกเราก็จะหายารักษาได้ พวกเขาก็มีอยู่แล้วนี่ เป็นแมมมอธของ class Arachnid นะครับ class Arachnid นี่ก็คือ คลาสหนึ่งในชีววิทยานะ เป็นคลาสของแมงมุมนะครับผม ปล่อยแก๊สพิษได้จากท้องของมัน เรธเขาบอกนะ แล้วก็มิราชบอกว่าโอ้ดีเลย แมงมุมตัวยักษ์แมงมุมมีพิษด้วย แต่ผมแค่อยากเจอหมาตัวเล็กๆ แค่นั้นเอง สงสัยคงจะมากไป อะไรไม่รู้นะ มิราช โลบาเขาบอกสงสัยเราต้องการ Bloodhound แล้ว แล้วก็ยานของเธอด้วยเพื่อที่จะสะกดรอยสิ่งพวกนี้ แล้วก็ลากมาทั้งลังเลยถ้าเราต้องทำ พวกนี้ชื่อ Carthage Spider Caustic ก็บอกว่า ไอสารพิษของพวกนั้นน่ะใช้ในแก๊สถังแก๊สของฉัน แต่ว่าถ้า อยากที่จะ สลายพิษของสารพิษพวกนั้น สิ่งที่พวกนายต้องทำก็คือเอาเอนไซม์ของมันออกมา โลบาเขาบอกนึกว่าไปแล้วซะอีก เราไม่ต้องการความช่วยเหลือจากนาย Caustic บอกว่า แต่ว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆเหรอ ไม่ใช่ว่ากำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่เหรอ ฉันก็เป็นคนเดียวที่รู้วิธีหาแมงมุมพวกนี้ แล้วมันก็อยู่ที่ดาวดวงเดียวเท่านั้น ดาวไกอานะครับ เกเอียไกอา <laughs> Caustic ก็บอกว่า เก็บกระเป๋าได้แล้วหนูน้อย เราจะกลับบ้านกัน Crypto สู้ไม่ได้เหรอ สู้ Caustic ไม่ได้เหรอ ผมว่า Crypto เขาเก่งอยู่นะ part ต่อไปนะฮะ ถูกหลอกหลอนโดยวิญญาณของผีนะครับผม เออ ผมว่าก็ประมาณนี้แหละนะครับผม ตอนนี้ เดี๋ยวตอนต่อไปก็จะมาในไม่ช้านี้นะฮะ ถ้าอยากให้ให้ผมอ่านต่อก็กดไลค์กด subscribe คอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้รู้ว่ามีคนดูกันอยู่นะ เพราะว่าชนคนดูน้อยมากเลยซีรีส์นี้นะครับ จนผมไม่รู้ว่า มีคนดูอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะคนดูส่วนใหญ่ไม่ค่อยกดไลค์ไม่ค่อยคอมเมนต์มาบอกผมนะ ผมก็เลยไม่รู้เลยนะครับผมว่าเขาดูแล้วชอบหรือไม่ชอบหรือยังไงนะฮะ ถ้าอยากให้ผมทำต่อก็ คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผมชอบกดไลค์ใช่กด subscribe เลยนะครับสำหรับวันนี้เจอโมแซมบิกครับ เจอกันครับ เรามาเริ่มกันเถอะได้เลยครับแอช แอชมา ทำให้ตาย เย้ โบ
All units fire at will.
บังคาย
This pilot must learn his place.
โอ้โห มันมีพวกครับขี้โกงเนี่ย